ผมย้ายออกจากบ้านในวันที่ผมอายุครบ 18 ปีบริบูรณ์ พร้อมกับกระเป๋าเดินทางผ้าใบเก่าๆ ที่ขาดรุ่งริ่งตามมุม โทรศัพท์มือถือที่เงียบสนิทราวกับเป็นของไร้ค่า เพราะไม่เคยมีเสียงเรียกเข้าจากใคร และเงินติดตัวในกระเป๋ากางเกงไม่ถึง1,000 บาท ไม่ถึง1,000 บาทจริง ๆ วันนั้นไม่มีใครออกมาส่งผมที่หน้าประตูบ้าน ไม่มีแม้แต่เงาของใคร ไม่มีแม้แต่เสียงเรียกชื่อจากหลังประตูไม้สีซีด ที่ผมรีคิดว่าเป็นบ้านของผม ทุกอย่างเงียบสนิทเหมือนเดิม เหมือนทุกวันที่ผมกลับจากโรงเรียนหลังเลิกเรียน โดยไม่มีใครถามว่า เหนื่อยไหม หรือกินอะไรมาหรือยัง บ้านหลังนั้น ใช่ บ้านหลังนั้นที่ผมเพิ่งเดินออกมา มีพ่อ แม่ และน้องของผม ลูกชายคนเล็กของครอบครัว ถ้าจะให้พูดตรงๆ ก็คงต้องใช้คำว่า ลูกชายคนโปรดแทนคำว่าน้องเสียมากกว่า คำที่ตอกย้ำช่องว่างระหว่างเราสองคนตลอดมา ผมจำได้แม่นว่าตอนอนุบาล น้องร้องไห้เสียงดังลั่นกลางห้างสรรพสินค้า แล้วทิ้งตัวลงนอนกับพื้นราวกับหมดเรี่ยวแรง พ่อแม่รีบอุ้มเขาขึ้นมา กอด ปลอบประโลม ซื้อของเล่นชิ้นใหญ่ที่สุดให้ทันที เพื่อแลกกับรอยยิ้ม แต่ในวันที่ผมเผลอทำแก้วน้ำตกแตก แค่แก้วน้ำใบเดียว พ่อชี้หน้าด่าผมเสียงดังลั่นต่อหน้าคนทั้งร้านอย่างไม่ไว้หน้าใครเลย แล้วลากผมกลับบ้านทั้งที่น้ำตายังไหลอาบแก้ม ไหลจากความเจ็บปวดที่ซึมลึก ไม่ใช่จากความเจ็บปวดทางกาย
ผมเรียนดีสอบได้ที่หนึ่งของชั้นเรียนทุกครั้ง แม่บอกว่า เก่งจังเลยลูก แต่ช่วยสอนน้องหน่อยนะ น้องไม่ถนัดแบบเราคำว่าไม่ถนัดคือการได้คะแนนไม่ถึงครึ่ง แต่น้องกลับได้เกรดเฉลี่ยกลางๆ แม่บอกว่า น้องก็เก่งในแบบของเขาไง แล้วก็จัดงานเลี้ยงเล็กๆ ฉลองให้เขา ในขณะที่ผมไม่เคยมีงานฉลองใดๆเลย เสื้อผ้าของผมเป็นของส่งต่อจากญาติ ที่เก่าและสีซีดจางไปตามกาลเวลา รองเท้าใช้จนขาดทะลุ จนนิ้วเท้าโผล่ออกมา ก่อนที่จะได้คู่ใหม่ที่ก็มักจะเป็นของมือสองเช่นกัน ส่วนของน้องเป็นแบรนด์ดีๆ สีสันสดใสใหม่เสมอ แตกต่างจากของผมราวกับฟ้ากับเหว ผมป่วยเป็นไข้ ตัวร้อนจัดจนแทบจะลุกไม่ไหว พ่อบอกให้กินพาราแล้วไปนอนซะ เสียงเรียบเฉย ไม่มีแม้แต่การถามไถ่ถึงอาการ แต่น้องจามทีเดียว เพียงแค่จาม พ่อรีบขับรถพาไปหาหมอทันที ราวกับเป็นเรื่องคอขาดบาดตาย ตอนผมบอกว่าอยากเรียนมหาวิทยาลัย พ่อถามแค่ว่า มีทุนไหม ถ้าไม่มีให้คิดใหม่ เสียงเย็นชา ไม่มีกำลังใจ ไม่มีแม้แต่ความหวังดี แต่น้องบอกว่าอยากลองทำธุรกิจสตาร์ทอัพที่ยังไม่มีวี่แววของความสำเร็จ แม่รีบเปิดบัญชีให้เงินเริ่มต้นทันที พร้อมบอกว่า แม่เชื่อว่าน้องมีของ มีความสามารถ ตอนนั้นผมไม่รู้จะอธิบายยังไงให้ใครเข้าใจว่า การเป็นคนที่ถูกลืม หรือคนที่ถูกมองข้าม มันเจ็บปวดมากกว่าการถูกด่าว่า หรือถูกลงโทษทางกายซะอีก มันคือความเจ็บปวดที่กัดกินจากภายใน ความเจ็บปวดที่ไม่มีแผล แต่กลับเรื้อรังไปตลอดชีวิต ผมเริ่มทำงานพิเศษตั้งแต่อายุ 15 ปี เป็นพนักงานล้างจานในร้านอาหาร เสิร์ฟอาหารในร้านก๋วยเตี๋ยว เก็บเงินทีละ100 200 ซ่อนมันไว้ใต้ที่นอนเก่าๆที่เหม็นอับ เหมือนเด็กขโมยของตัวเอง ทั้งที่มันคือเงินที่ผมหามาด้วยน้ำพักน้ำแรง ด้วยความสุจริต
ผมเก็บเงินอยู่3 ปีเต็ม ทุกบาททุกสตางค์ที่หามาได้ ถูกประหยัดและเก็บไว้เพื่อวันนี้ วันที่ผมจะก้าวออกมาจากบ้านหลังนั้น ผมย้ายออกในวันเกิดตัวเอง วันที่ผมอายุครบ 18 ปี วันที่ควรจะเป็นวันพิเศษ พ่อกับแม่ไม่ได้ถามด้วยซ้ำว่าจะไปไหน หรือจะไปอยู่กับใคร น้องไม่ได้แม้แต่หันมามอง ราวกับผมไม่เคยมีตัวตนอยู่ในบ้านหลังนั้น ราวกับผมเป็นเพียงอากาศธาตุ ชีวิตหลังจากนั้นไม่ง่ายเลย ห้องเช่าเล็กๆ แคบแล้วร้อนอบอ้าวในฤดูร้อน อากาศถ่ายเทไม่สะดวก อาหารมื้อหลักคือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ต้องแบ่งกินให้ได้หลาย ๆ มื้อ งานแรกที่ทำคือเป็นพนักงานส่งของ ที่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์มือสองสภาพเก่าๆ ที่เบรกหลุดบ่อยกว่าเสียงหัวเราะของผมซะอีก แต่ผมก็กัดฟันสู้ แต่ผมรอดมาได้ ผมเรียนต่อในมหาวิทยาลัยเปิด เรียนตอนเย็นหลังเลิกงาน ทำงานตอนเช้าอย่างหนักเพื่อหาเลี้ยงตัวเอง จบการศึกษาภายใน 5 ปี พอดีกับที่บริษัทเล็กๆ แห่งหนึ่ง รับเข้าทำงานประจำในตำแหน่งที่ผมใฝ่ฝัน ชีวิตดูเหมือนจะเริ่มเข้าที่เข้าทาง ผมไม่เคยโทรกลับไปที่บ้านเลย ไม่ใช่เพราะโกรธ ไม่ใช่เพราะเกลียด แต่เพราะไม่รู้จะโทรไปในฐานะอะไร ผมไม่เคยรู้สึกว่าเป็นลูกจริง ๆ ของบ้านนั้นเลย ไม่เคยรู้สึกถึงความผูกพันใด ๆ ราวกับผมเป็นเพียงคนแปลกหน้าที่อาศัยอยู่ร่วมชายคาเดียวกันเท่านั้น จนกระทั่งวันหนึ่ง วันที่อากาศดูเหมือนจะดี แต่ในใจกลับไม่ดีเลย แม่โทรมาหาผมครั้งแรกในรอบเกือบ10 ปี 10 ปีที่ผมต้องต่อสู้ ดิ้นรนด้วยตัวเอง เสียงของแม่แหบพร่า และแก่ลงอย่างเห็นได้ชัด เหมือนเวลาได้พรากความกระตือรือร้นของเธอไปจนหมดสิ้น แม่ ลูก ช่วยแม่กับพ่อหน่อยนะ น้องเขาแย่แล้ว ผมไม่เข้าใจในตอนแรก หัวใจเต้นช้าลงอย่างน่าประหลาดใจ แต่ก็ได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมด ว่าน้อง ลูกชายคนโปรด ก่อหนี้ก้อนโต จากการเทรดคริปโตที่ล้มเหลวไม่เป็นท่า ล้มเหลวหมดตัว แล้วดึงเงินทั้งหมดจากบัญชีพ่อแม่ไปใช้จ่ายจนหมดสิ้น ตอนนี้หนี้สินจำนวนมหาศาลกำลังท่วมครอบครัว และเขาก็หนีหายไป ทิ้งภาระทั้งหมดไว้ข้างหลัง ผมฟังเงียบๆไม่พูดอะไร ปล่อยให้ความเงียบเข้าปกคลุมบทสนทนา พ่อไม่ได้พูดแม้แต่คำทักทาย ไม่มีแม้แต่เสียงบ่นด่า มีเพียงเสียงถอนหายใจยาวๆที่ลอดเข้ามาทางสาย เสียงถอนหายใจที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง แม่เอ่ยขึ้นอีกครั้ง เสียงสั่นเครือ แม่รู้ว่าเราเคยเสียใจ แม่รู้ว่าเราอาจจะไม่พอใจ แต่แม่ก็เป็นแม่ของเรานะลูก ได้โปรด ช่วยพ่อแม่เถอะนะ คนเป็นพี่ต้องช่วยน้องสิคำว่าคนเป็นพี่ เหมือนมีดที่คมกริบ กรีดลงกลางใจผมอีกครั้ง กรีดลงบนแผลเก่าที่ไม่เคยได้รับการเยียวยา ตลอด 18 ปีที่ผ่านมา ผมไม่เคยรู้สึกว่าเป็นพี่ของใคร ไม่เคยรู้สึกถึงความรับผิดชอบในฐานะพี่ชาย ผมแค่เด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ถูกเอาไปเปรียบเทียบ ถูกละเลย ถูกมองข้าม และถูกคาดหวังให้แบกรับทุกอย่างโดยที่ไม่เคยได้สิ่งใดกลับคืนมาเลย ไม่มีแม้แต่ความรัก ไม่มีแม้แต่ความเข้าใจ
ผมตอบกลับไปแค่คำเดียว เสียงเรียบเฉย ไร้อารมณ์ ขอโทษครับ ผมช่วยไม่ได้ แม่เงียบไปนาน ความเงียบที่หนักอึ้งกว่าครั้งไหนๆ ก่อนที่เธอจะพูดออกมาด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความผิดหวัง เราใจร้ายมากเลยนะลูก ผมหายใจเข้าลึกๆ สูดลมหายใจแห่งความเจ็บปวดที่สะสมมาตลอดชีวิต แล้วตอบกลับไป ด้วยน้ำเสียงที่มั่นคง ไม่สั่นคลอน บางทีการใจร้ายที่สุดของลูก อาจไม่ใช่การไม่ช่วยพ่อแม่ในวันนี้ แต่คือการที่ลูกคนหนึ่ง ใช้เวลาทั้งชีวิตพยายามเป็นลูกที่ดี พยายามเรียกร้องความรัก พยายามพิสูจน์ตัวเอง แล้วไม่มีใครมองเห็นเลยต่างหาก ก่อนจะวางสาย ผมพูดอีกแค่ว่า เสียงเบาแต่ชัดเจน ผมไม่ได้โกรธพ่อแม่แล้วครับ เพราะผมเลิกรอความรักนั้นไปนานแล้ว นานจนผมจำไม่ได้แล้วว่ามันเคยเป็นอย่างไร ผมยังคงใช้ชีวิตในห้องเช่าเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยของที่ผมหาเอง สร้างเอง จ่ายเองทุกบาททุกสตางค์ ห้องที่แม้จะเล็ก แต่ก็เป็นที่ของผม เป็นบ้านของผมจริงๆ ผมไม่รู้ว่าพ่อแม่จะผ่านพ้นปัญหานั้นไปได้ไหม ผมไม่ได้เกลียดน้อง แต่ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นครอบครัวเดียวกับผมอีกต่อไปแล้ว ความผูกพันที่เคยมี มันได้ขาดสะบั้นลงตั้งแต่วันที่ผมเดินออกมาจากบ้านหลังนั้นแล้ว
เรื่องบางเรื่องมันไม่จบลงด้วยคำว่า ให้อภัยที่สวยงาม แต่มันจบลงด้วยคำว่า พอแล้วคำว่าพอแล้ว ที่ดังออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจที่บอบช้ำคำว่าพอแล้ว ที่หมายถึงการตัดขาดทุกอย่าง เพื่อให้ตัวเองได้มีชีวิตใหม่ ชีวิตที่ปราศจากความเจ็บปวดเหล่านั้นเสียที
ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง ถ้าชอบเรื่องเล่านี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วพบกันใหม่กับเรื่องสั้นๆ เรื่องถัดไปนะคะ